ข้างนอกแทนหมู11ที่เรียกเพราอย่างนี้แม่เช้า1นหมู่3หมู11 12เราน่าจะจบนะครับแต่ตอนนี้หมู่3เรายังเรียกแล้วเรียกอีกก็เพิ่มเองโดยเป็นตัวของมันนะครับทำให้เรานายสมครเสื้อวิมนายสมครแมงสาวจิริวันจินยองจิตรมากุ๊กเรียบเลยอย่าหยิบมากเลน ัซนหนะครับแน่น้าขึ้นก่น่เ็นคนยี่เปนคนนาเนายนามีเราั้ตนวทะเบียนไว้ครับ

ก็มีอยู่2ด้านนะฮะก็คือด้านแรกเอาที่การการลงทะเบียนก่อนนะครับซึ่งขณะนี้ด้วยด้วยระบบเดิมก็คือระบบหมอพร้อมเนี่ยซึ่งรับลงทะเบียนคนอายุตั้งแต่60ปีแล้วก็7กลุ่มโรคเนี่ยจังหวัดของเราก็ลงไปประมาณ180,000คนในระบบที่2นะฮะซึ่งเราทำเสริมขึ้นมาคือระบบแอปพลิเคชันสีสกเกตพร้อมนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ก็มีคนลงทะเบียนทั้งสองระบบเนี่ยประมาณ3 4 0 0 0 0คนแล้ว